สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกสี่ทุกหทุกคนนี่มีตอนหากของสูสองผู้น่าประใจมีผู้น่าประจักใจอายุเ่านั้นคือเกาถือเกรดซิบผ้านก็ได้ว่าไปสื่อแนวกินให้พลอยเมกัสเสียดพ่นขับปูนพันอย่งหาหมูนะพี่น้องสอสีหมูเลยอาผสมอาหารก็ได้แล้วก็มีผักนี่ย่างพันไม่กินกันทุกจานว่กทุเการาไปใส่มาซานอล้ ตัง้งสีมือเหี่ยงสีมูอเาเคยแบตามสัตว์ ก็เสียกันลจอเบืนก็เป็นหนูที่เท้าซีูหน้ากสิไ้เบียบอยู่หนาโบดูบอเป็นก่อนสเปปาเน้ะเบืนสีฟ้าบกันก็เสียดแจวอเห็นแจวบาน,นเนาะหมักหน้ากะดิ่งพริกพี <my> เขาไม่เพิ่มต่างแน่นอนนครับ เดือมมาเดมมากไม่เอือมมากก็ซืือใส่หน้าตี้ขาใส่ก็น้ำเอือด เก้านน่้ล่ยิกิงเลยลงนัก่รันู้อยู่ล่ารุ่นแต่สิบพันกี่ห้อเกือบอยู่ล่อยก็บาดกินเลี้ยงมากินก็เัี้ยงมามาเขาตัวเุดสัวดาห์ให้มาหน่ยเลยเย็นดีน

พวกนี้จะมีเขาน่าสนยจนั่นก็คือตาพันับปุ่นพันหมูตา หมูในการเนียยปลาหั้นป่าใช่นตอนาใส่เป็นเนื้อมูอาแล้วก็เจลวานเจลในถัวเรียนตั้งสเต็กลกันได้ปลากระางสเห็ดเจลไ้เบิ่งนตั้ตัอีกกรเทียมเจลวานออเป็นั้ตสีทำเจเห็ดตำาปีเห็ดเจลวานอกจากวันสี่สเอ ข้างก,กับเบอร์ไลน์อะไรนี่ ม่ตัว่มหวิงๆิงิงเจมาพี่มันจะเล้กันเลย ตน้ตาพี่น้องาตายมันกคุ้มกนเนาะเขจาียวครับกุนหัจะมาล้วนมูเนาะจาต้องทำดอ้ันใจเลยนสิงมูาก็เตี้ยเ้ยพี่น้องแต่เาเยิงม่เยได้ อันก็ปุ่นเสร็งน้ำหมูนะหาสุกแฟแะกผมมาลงตามเง็ถน้าแล้วก็คุโรดน่าจะใส่กันเลือดะนะเสือกันเลิอตาที่มันจะเลย แล้วก็ใส่่ีนนเมาตอนนี้ที่ไหนลูกหน้ากา,ารนั่งสมัครรุงเจลที่เี่วพริกกับกระเทียมที่ว่าเข้าตำไปแล้วเนาะ ก็น้ำเสื่อมคือน้ำตาลที่ว,าออนะว่าต้มทนากน้องเด้อเ้รขเจ้าบาในถั่วโยวยกจาก แล้วน,นันหน้าับหน้าตีเยียมกว้อนหวานจลย คือขมวจ้าว้าวสารสำคัญมาสักก,การ่มกันเลยจ้าท่านกอบคุณนะคหวานไบนเรืตตอตันตันไม่ควรใ้พตัน ใส่กระห้อมนะคือห้อส่มกะเิกจ้าจเจียวบานสุขนุนาปูใจเนาะกดเลขสิบพันกรเลยเซายมีองิน,นที่จา้อาอ,อ่าดถัวอีกสมห้างเ้อ ใช่ครับน,น่าจะใส่ไปตัวปลาจริงหนะตัวตัวตัวแบบว่าทวดสงเหงวน,นะรับจะรักอามาสับเซาะมนกันเลยหอมลง แล้วมัมอออันกะ็ป่าพดมาสร็จสร็จล่าพี่น้องั่านปุ๋ยเยอะๆเตียวบางลงมือละผสกันนะจ๊า สาะตืนในสาตัวส้างขมิ้นยบเจ็บยดคิดนแดกันะ agora vou te lutar. พุนากับสุขอนอ้องยาตจึนเขากันพี่น้องยิปนี้นนนูุนาสบายสนุกขอบพี่น,อนอ้องที่กันมางใจและติดตามพุนาไล้ๆละสบายดีบ๊ไปๆขอบคุณนะ